โอ้ยพี่น้องมาล้างมือ ระบบออกซิเจน อันนี้น้ำบาดาลได้ไหมคะ ดูดจากบาดาลมาใช้สาน้ำ อันนี้เขาเอิ้นว่าเพิ่มออกซิเจนให้ เพิ่มออกซิเจนในปลาค่ะ ถ้าเรากินเราไปลองดูขาบ้านดูว่าอยู่ จังสิได้ซ้ำใด ผู้สั่งก็ได้จะได้กินบ่ คุณยกสะดุ้งมาเลย อ๋อสะดุ้งคือเบาแท้ ได้อยู่นี่ ว้าว โอ้โห เดี๋ยว มัดก่อนมันสิได้บ่บุพี่น้อง ถ้าว่าได้ปลาอีหยังเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งได้ปลาทับทิม เดี๋ยวเบิ่งตัวปลากันน่ะ เด้อเด้อ โอ้นี่ปลาตะเพียน ได้ปลาตะเพียนค่ะพี่น้องปล่อยให้ปลาตะเพียนนำ นี่ปลาทับทิมบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ใหญ่ซ่าอยู่ ทับทิม อ๋อปลาเข็งบ่ได้พอโตตัวนี้ตัว ท่านได้เข้า พี่น้องแฟนเพจค่ะมื้อนี้สิมาตักปลาไปขายให้พี่น้องแฟนเพจเพิ่นสั่งมาพุ่น ปลาห้าพันตัวมีปลาทับทิมปลาหมอแล้วก็ ปลาอีหยังก็ ปลาอันปลานิ่นค่ะอยู่ในหัน มาบัดนี้ จะปีใส่น้ำบาดาลเด้พี่น้องนี่ เจาะบาดาลแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาใส่สาพร้อม อุปกรณ์ทำมาหากินมีครบค่ะแห ย่า วิเศษ สาปลาคอ ฮ้อนแดดนี่เดี๋ยวนี้ ถ้ามันยังดอกมันฮ้อนแดดค่ะพี่น้องมันอย่างนั้นก็ได้ เห็นโตมันบ่ละเนาะปลาคอนี่เนาะ ป้าน่ะดิปลาคอน่ะ นี่คือบ่อปลาคอค่ะพี่น้องนี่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  เลี้ยงปลาคอ ไม่เห็นตัวมันดอกนี่ ก็แล้วต้องไปสู่ไปขายเที่ยเดียวเพิ่นเด้อสิเห็นตัวปลาค่ะ วันเนี้ยมันก็บ่อยากมาแล้วมันมึนแล้ว อันนี้จ้าปลาคอปลาดอกพริกเนี่ยจะมาดูแต่โอ้ยพี่น้องมึงบักพริก พุ่นน่ะ จะมาดกแท้พุ่น เป็นสายเป็นสายอยู่ เอาไปอีตู ปลาดบักพริกดกคักอีหลีพี่น้องมันเจ้าเบิ่งหั่น นี่ไทยพี่น้องอีซี่เบิ่งไกลๆด้วยนะ อุ้ย ผักอีตู อ่าพี่น้องผักอีตูมาจ้า โอ้ก็อยากหมกป่าดิท่าน ปลาบักน้ำเต้า นี่แหละแนว ลวกกินกับผักแซ่บกระดอกกระเดีย อุ้ย พริกสมาดูคักแท้